น้องชิวาว่านะครับ น้องเป็นชิวาว่าขนยาว พี่ช่างตัดขนสั้นให้แล้วนะ ตัดขนเสร็จแล้วเราก็จะเจอกับเห็บเยอะเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ เห็นไหม กองทัพเห็บเยอะเลย อย่าปล่อยให้น้องมีเห็บเยอะนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการคัน แล้วอาจจะเป็นโรคติดต่อที่มีเห็บเป็นพาหะได้นะครับ เช่นโรคพยาธิในกระแสเลือดพวกนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัข แล้วก็ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้ให้กับน้องด้วยครับ เห็บหมัดจะได้หมดไปเร็วๆนะ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ น้องชิวาว่านะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ก็เลยเอามาตัดเป็นทรงขนสั้นนะครับ ดูแลง่าย ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับ รวมทั้งผื่นแดงผื่นคันต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราดูแลให้ครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ น้องชิวาว่านะครับ น้องเป็นชิวาว่าขนยาว พี่ช่างตัดขนสั้นให้แล้วนะ ตัดขนเสร็จแล้วเราก็จะเจอกับเห็บเยอะเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ เห็นไหม กองทัพเห็บเยอะเลย อย่าปล่อยให้น้องมีเห็บเยอะนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการคัน แล้วอาจจะเป็นโรคติดต่อที่มีเห็บเป็นพาหะได้นะครับ เช่นโรคพยาธิในกระแสเลือดพวกนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัข แล้วก็ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้ให้กับน้องด้วยครับ เห็บหมัดจะได้หมดไปเร็วๆนะ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ
แล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดนะคะ น้องมีเห็บหมัดเยอะมากเลยนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร มข นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีน พี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะ นี่ตรงหน้าน้อง เดินเห็น
เลือดซึมอยู่เลย
เห็บนะคะ กลับบ้านได้